สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้ก็เข้ามาที่ Dragon City นะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปของทรายค่ะ วันนี้เรามาฟักไข่กันเถอะน้อง High Score Dragon นะคะ เกือบลืมไปแล้ว จริงๆ คือเหมือนแบบคุ้นๆว่าเหมือนเก็บตัว H ได้ตัวหนึ่ง เราก็เหมือนจะไม่ได้ฟักหรือเปล่านะ ก็เลยไปเช็คที่ storage นะคะ ก็เลย เอาเหลือน้อง High Score Dragon นะคะ จริงๆก็แบบอ้าวอ๋อได้มาจากอีเวนต์อะไรนะ ตอนนั้นก็นั่งนึกแล้วก็ บวกกับกดเข้ามาฟัก แล้วก็อ๋อมันคืออีเวนท์ที่เก็บ ตัว พวกร่มพวก item นะคะ ที่เป็นเดือนกันยา September Collection นั่นเองก็คือ เดี๋ยวจะมีคลิปแปะด้านขวาให้แล้วกันเนาะอันนี้ก็เกือบลืมตัวเองไปแล้ว เพราะว่าจริงๆ คือทำแบบอีเวนต์เยอะมากไง แล้วก็บางทีก็ลืมว่าได้มังกรจากอะไรนะคะ ไม่ต้องพูดถึงกองดองนะคะทลายกองดองหรือว่าใน storage ของเรานะคะ ก็คือยังแบบมีมังกรที่ไม่ได้ฟักออกมาก็หลายตัวอยู่ แต่ว่าจะฟักตัวที่ใช้หลักๆไง ซึ่งจริงๆนะคะตัว High Score Dragon เนี่ยจะเป็นมังกรแบบ H ที่สายรู้สึกว่าสายเฉยๆกับธาตุมากเลยนะ เพราะว่ามันมีส่วนของ Terra จริงๆพอแบบ มี Terra ในนั้นนะจะไม่ได้แบบรู้สึกว่ามังกรมันว้าวอะอันนี้เป็นแบบธาตุที่เรารู้สึกเราเฉยๆจริงๆ ส่วนแบบสิ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือธาตุ War นะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือจะเป็น Electric เนาะ แล้วก็ Sea ก็เฉยๆ แต่จริงๆ คือธาตุ War ก็คือใช้บ่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าแบบโอเคก็คือระดับ H ก็คือยังไงก็คือพลังแรงกว่าในส่วนของตัว Rarity อื่นอยู่แล้วนะคะ ถ้าอันนี้ถ้าจะให้อธิบายเนาะ แต่ว่าถ้า Element เนี่ย ในส่วนของธาตุอะ คือ War ก็คือโอเคสุดแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ แต่ว่าได้ H มาก็ถือว่าโอเคค่ะดีกว่าไม่ได้เนาะแล้วก็จะได้เอาแบบไว้เวียนในการสู้กันแบบประมาณว่า อันนี้ไม่ว่าง อันนี้ก็ใช้อันนี้แทนอะไรเงี้ย ก็คือมีก็คือดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากล่องมันก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ผลไม้หรือว่าได้ H ใช่ปะกล่องดำตัว Black Chest นะคะ หรือว่าที่เป็นตู้รูปตัว H นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปกด place กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบ เหมือนแบบเป็นฮิปฮอปนิดนึงอะแบบอารมณ์แบบมีถ้วยปะมีถ้วยรางวัลนะคะ High Score Dragon ก็คือเป็นมังกรที่แบบได้คะแนนสูงสุดอะไรเงี้ย พวก High Score แบบ High Score Score คือคะแนนนั่นเอง พวกแบบ number one อะไรเงี้ย พวกแข่งขันอะไรก็ได้ที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมังกรตัวที่ 198 นะคะ ถ้าทรายกด place เดี๋ยวเราเช็คอาหารก่อน โอเค อาหารมี 1 ล้าน 1 ล้านนิดๆ จริงๆก็คือแบบ ยากมากเลยในการที่จะสะสมอาหารให้ได้อยู่กับเรานานๆนะคะ เพราะว่าทรายเริ่มเลี้ยงน้องมังกรตัวหลักๆนะคะ ไปถึงเลเวล 40 แล้วไงมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะกินอาหารนะคะ แบบจาก 35 ไป 40 พยายามจะไล่ให้อาหารน้องตัวอื่นอยู่นะคะ โอเคมาถึงแล้วค่ะ น้อง High Score Dragon เดี๋ยวเราไปดูที่ อันนี้ก่อนนะคะ อยู่ในนี้ก็จะเป็นแบบตัวน้อยๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารกัน ตอนนี้ก็เป็นเลเวล 1 ก็จะมีการสลับกับพวกธาตุพวกอะไรอย่างนี้ไป พวกคะแนนพวก damage health นะคะ ก็คือเพิ่มไปตามเลเวล อันนี้ก็เลเวลเป็นนี้เป็นYoung Skin ค่ะ ยัง อันนี้ยังไม่ young skin ใช่ แต่ว่ายังไม่โตนะคะ โตจะเป็นเลเวล 20 มังกรตัวระดับสูงๆนะคะ โตสุดๆก็คือจะเลเวล 20 ประมาณนี้ค่ะ น้องก็เป็นมังกรที่มีโตมาก็คือจะมีถ้วยรางวัลรอบตัวเอง 3 จอที่แรกจอเดียวเนาะตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็แบบตอนวัยรุ่นก็จะแบบ 2 จอ พอโตมาคือมี 3 นะ เรียกว่าแบบดีไว้เยอะ เลี้ยงสักเลเวล 30 แล้วกัน ไม่รู้อาหารพอไหม โอเค 30 พอละ ดีที่ช่วงนี้นะคะ ลดค่าอาหารไป คือช่วงหลังลดอาหารไปเนี่ยแบบไม่เปลืองดีมากเลย แบบอย่างน้อยก็คือขึ้นเลเวล 30 แบบไม่ได้เปลืองขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ยังมีเวลาที่เก็บอาหารได้อีกนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ High Score Dragon ค่ะ ส่วนโปรไฟล์แบบใหม่นะคะ ที่จะอธิบายไป เดี๋ยวไซจะแปะคลิปไว้ด้านขวาให้นะ อันนี้ก็เคยอธิบายแบบละเอียดไปแล้วนะ อ่านค่าง่าย ในส่วนของพลังค่ะ เรามาดูพลังกัน พลังในส่วนของ Terra นะคะ ใช้ Tumbleweed นะคะ แล้วก็ Electric Shock ถ้าเป็นในส่วนของสายฟ้าหรือ Electric นะคะ แล้วก็ War เป็น Giant Claw ค่ะ แล้วก็ Storm นะคะ ในส่วนของ Sea Element นะคะ ประมาณนี้ มันก็คือเฉยๆอะแล้วก็ถ้าว่างก็ค่อยเอาไป train แต่ว่าตอนนี้ทราย train น้อง ชื่ออะไรนะ อันนี้เป็นพลังชื่อ Tesla Ray แต่น้องชื่ออะไรนะ เดี๋ยว อุ๊ย จำน้องไม่ได้ได้ไงอะอะไรนะ SDVR ใช่ใช่น้องชื่อ SDVR คือแบบลืม แต่ไม่ขึ้นชื่อไง แล้วก็แบบนั่นแหละน้องผ้าอ้อมเหลืองของเรานะจำได้แต่แบบผ้าอ้อมเหลืองผ้าอ้อมเหลืองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ Habitat ก็จะแบบตัวลอยๆแบบนี้ด้วยความที่เป็น H นะเนาะก็จะมีไฟรอบๆนะคะ เป็นแบบพลังของธาตุ H พิเศษก็คือจะมีแบบอะไรที่มันเป็นแบบวาวๆเรืองๆแบบมีพลังให้มันดูแบบซุปเปอร์ไซย่าอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ โอเคสำหรับตัวนี้ก็โอเคประมาณนี้แหละ รู้สึกว่าไม่ได้ จะต้องเอาไปสู้เป็นตัวหลักขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าตัวอื่นๆแพ้ก็คงจะเป็นตัวสำรองนะ ประมาณนี้ก็ไม่ได้แบบ ยังไงดีอะก็คือ Review คร่าวๆ Review ทั้งหมดก็คือธาตุเฉยๆนะคะสำหรับตัวนี้ ประมาณนี้ละกันเนาะเผื่อใครที่แบบว่าจะได้ตัวนี้ไปนะ แล้วก็รู้สึกแบบ เออดีไหมอะไรเงี้ย อันนี้ก็ตอบได้ว่าเฉยๆในบรรดา H นะคะ ประมาณนั้น แต่ก็มีแล้วก็คือดีค่ะ มี H คือดี เพราะว่ามันจะได้เอาไปไว้สู้ลีกหลักๆอ่ะมี H ไว้สู้ลีกใช่ แต่ว่าถ้าเป็น arena เนี่ย arena มันสู้ลีกไม่ได้บางลีกไงเพราะว่าเขามีกฎที่เขาแบบจำกัดมังกรอะเนาะมันก็เลยแบบไม่ได้แบบขนาดนั้นเอาไปสู้บ่อยขนาดนั้น แต่ว่าลีกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่สับเปลี่ยนได้แบบเอาไว้สู้ตัวสำรองได้ เพราะว่ามังกร H ก็แรงตีแรงกว่า ตัว Rarity อื่นๆอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ลาไปด้วยน้อง High Score Dragon เนาะก็คือลอยท่าเดียวแบบนี้เลยนะ แบบไม่มีท่าอื่นแล้วนะคะ <laughs> ลอยแบบเป็นท่าแบบ ปล่อยพลังขาเดียวอะไรแบบนี้ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย่